เรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ว่าทุกท่านจะได้ชมความงามของเทียนพรรษาของวัดโพนะคะ เป็นจุดแรกที่ประโคนชัย P.Pattaya
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ นะคะแล้วก็ขบวนที่สองค่ะก็จะเป็นในส่วนของวัดจำปานะคะ ขบวนที่สามค่ะเป็นขบวนของวัดแจ้ง ขบวนที่สี่ขบวนของวัดโคน ขบวนที่ห้าวัดกลางและวัดชัยมงคลนะคะนะคะได้ไปรวมกันที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลได้ชมรูปสักประจำปีค่ะว่าในเรื่องของการตัดสินในปีนี้นะคะ สิ่งที่เราตัดสินไว้ในใจจะตรงกับใจกรรมการหรือเปล่าร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้นำชุมชน
หมู่เจ็ด
ให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนทุกโรงเรียนในอำเภอประโคนชัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านค่ะงานวันนี้นะคะ ย้ำเวลาสิบเก้านาฬิกาค่ะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ
วัดโพ อ๋อโอ้ โอ้มือ ไหทอง นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของภูมิวัดโพเลยนะครับเนี่ยไหทองไหทอง นะครับ อ๋อ นี่ครับ อันนี้โรงเรียนอนุบาลประโคนชัยหรืออำนวยกิจนั่นเอง หนูๆน้องๆนะครับ น่ารักจังนะใช่เลย นี่ครับวัดโพ ขบวนยาวมากๆนะครับนี่คือขบวนที่หนึ่ง โอ้โหนู่นเลยครับ ผมจะเดินไปจนสุดนั่นเลยเห็นต้นเทียนแล้วนะครับ นี่นะครับเดินแหวกกลางเลย อ้าว ยาวมานี่เลยครับนี่คือวัดโพขบวนที่หนึ่งวันนี้ เดินลุยเข้าไปข้างในนะครับ นู่น อย่างยาวเลยเนอะ โอ้นี่ขบวนเสด็จเจ้าหนอมือหนูคุยยังสนอมหนูหนูกันเลยนะ โอ้โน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  บาท บาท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 วัดโพอ่ะเอาวัดโพบายบายหน่อยบายบาย นี่อยู่ในช่วงเตรียมนะครับเนี่ย นะครับบายบายนะครับบายบายนะครับ บายบายกล้องหน่อยครับบายบายกล้องหน่อยครับ งามๆต้องบายบายกล้องหน่อยนี่คือขบวนที่หนึ่งนะครับรอ นะครับน้องๆน้องๆนะครับยังไม่ได้รำนะครับผมพามาดูถึง ความนี่โอ้ชุดงามมากๆเลยนะครับ
ขอขอบคุณ
อยู่ชั้นไหนแล้วลูกปออะไรแล้ว
นะครับที่
โรงเรียนอะไรเอ่ย
ออกมาให้กำลังใจแล้วก็
โอ้พูดพร้อมกันมากดีมากเลยนี่นะครับ
ร่วมกันสร้างสรรค์ในชุมชนบ้านเรานะครับซึ่งจะเป็นขบวนใหญ่
ไปละไปละหนูๆน้องๆนะครับนี่
ณ เบื้องหน้าไม่ไกลนี้แล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ วันนี้นะครับนอกจากเราจะได้ชมริ้วขบวนต่างๆที่ทางวัดโพได้จัดขึ้นมาอย่างสวยงามแล้ว เราก็จะได้เห็นนะครับศิลปะท้องถิ่นบ้านเราซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง กิจกรรมนะครับรัก ผักอีออมด้วยนะไม่คาดคิดเลยเนาะ
รักผักอีออม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับโดยคณะคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย
นี่คือเทียน
ได้คิดสร้างสรรค์
วัด
นะครับแล้วก็แต่งเพลงโดยคุณครูผู้เกียรติใจอินนะครับ
โพ นะครับวัดโพนี่ครับ ออกมาอยู่บนท้องถนนแล้ว
ซึ่งว่าในทำนองของเพลงกระโนมติงตองนะครับ แล้วก็นำมาเสนอ ในเรื่อง
โอ้ขบวนยาวมากๆครับนี่ครับวัดโพ
ของผู้มีผู้แสดงนะครับถึงการ
มนรักผักอีออมนะครับนี่
ปรุงอาหารนะครับชายคนหนึ่งที่หิวข้าวแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็จะทำยังไงให้อาหารอร่อย
โอ้ โอ
ก็ใช้ลีลาตรงนี้นะครับเรียกว่าใช้ผักอีออมนี่แหละที่ผักกระแยงนะครับมา
้ หนอ นี่ครับมนรักผักอีออมนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวจะให้น้องหนูน้องๆได้รำให้ดูนะครับตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่
ใส่เพิ่ม เรียกว่าผ้าอีออม นะครับ
มนรักผักอีออมแล้วนี่ขบวนหลังสุดเลย
แล้วก็ จะมีการแสดง เรื่องราวต่างๆนะครับในด้านศิลปะตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณคร
โอ้ย เรามาดูดิครับ จ้า เอาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเลยครับเด็กๆอ่ะ
ูผู้เกียรติชัยอินหรือครูก้อยนะครับผู้สอนชุมชนวัดโพ
โอ้เก่งมากเลย เอาไหมคะขนมลง
แล้วก็
โอ้ยลุงหิวจนน่ะ
คุณครู
<laughs> ไอ้ยะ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 ให้ลุงเลยเหรอเฮ้ยจริงเหรอขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับนี่
อีกท่านหนึ่ง นะครับคุณครูวัชรีนะครับครูประโคนนี่ก็ เป็นครูวิทยาฐานะที่ครูสนามบาลเช่นเดียวกันนะครับก็
เสื้อก็งามงามมนรักผักอีออมนะครับ นะครับนี่เป็นขบวนแรกของแห่เทียนประโคนชัยปีนี้นะครับโอ้
เป็น การประดิษฐ์ผ้ารำ ที่สวยงามมากนะครับวันนี้เดี๋ยวท่านจะได้ชมใน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับบ๊ายบาย